ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมการพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 2 นะคะ ท่านที่ 1 ว่าที่ร้อยตรีวรวุฒิบุญเฉิด ผู้อำนวยการกศน.อำเภอท้ายเหมือง ประธานคณะกรรมการ นายพานุพงษ์สั่งด้วง ครูคศ1กศน.อำเภอกะปง กรรมการ และนางสาววนิดาการขยัน คณะกรรมการสถานศึกษาเป็นกรรมการ ดิฉันนางสาว Pradthana Pirom ตำแหน่งครูผู้ช่วย กศน.อำเภอตะกั่วป่า ขอนำเสนอ ผลการดำเนินงาน 1 ด้านการปฏิบัติตนประกอบด้วยวินัยและการรักษาวินัย คุณธรรมจริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ
การประเมิน
การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ตามตัวชี้วัด
จิตวิญญาณความเป็นครู จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู และ 2 ด้านการปฏิบัติงานประกอบด้วย 1. การจัดการเรียนการสอน การบริหารจัดการชั้นเรียน การพัฒนาตนเอง การทำงานเป็นทีม งานตามกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา และการใช้ภาษาและเทคโนโลยี องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย 1.1 การแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และผู้สื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ข้าพเจ้าจะยิ้มแย้มแจ่มใส แสดงกิริยาท่าทางที่เป็นมิตรต่อผู้เรียน ใช้คำสุภาพ พูดด้วยน้ำเสียงที่เป็นธรรมชาติ 1.2 การแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และผู้สื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น ข้าพเจ้าจะสื่อสารพูดคุยกับผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงานและบุคคลอื่นอย่างสุภาพ เท่าเทียมกัน พูดโดยใช้เหตุผล และคอยถามไถ่เรื่องงานต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ ยกมือไหว้ทักทายทุกคนในทุกวันที่พบเจอกัน และจะสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะ ให้ทุกคนทำงานด้วยความสนุกสนาน 1.3 การมีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนอยู่ในระบอบประชาธิปไตยและเคารพกฎหมาย เคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่เผยแพร่ข้อความที่แสดงถึงเจตคติเชิงลบกับประเทศชาติ แสดงออกถึงความจงรักภักดีในสถาบันพระมหากษัตริย์ เข้ารับการอบรมหลักสูตรจิตอาสากศน.ส่งเสริมสนับสนุนศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบล 1.4 การปฏิบัติตนตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ สวมเครื่องแบบราชการอย่างถูกต้อง มาปฏิบัติงานและกลับตรงตามเวลาราชการ ไม่เคยกระทำความผิดเกี่ยวกับวินัยต่างๆ ให้ข้อมูลที่ถูกต้อง บริการผู้มาติดต่อราชการด้วยความเต็มใจ
ลูกฝนตอนนี้เลยนะค่อยไปฝนที่บ้านก็ได้แต่ว่าใช้ดินสอ 2B ยังไงก็ต้องเตรียมไว้แล้วถ้าไม่มีก็ซื้อไว้เลย
1.5 การปฏิบัติตนตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการเป็นข้าราชการครู มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพอย่างถูกต้อง เข้ารับการประเมินในการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย 2. คุณธรรมจริยธรรม 2.1 การปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด 2.2 เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ เช่นจัดเทียนพรรษาและถวายเทียนเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา 2.3 การเห็นความสำคัญ เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนเคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นหรือชุมชน แต่งกายชุดบาบาเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมการแต่งกายของท้องถิ่น 2.4 การเห็นความสำคัญเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีวัฒนธรรมของชาติ ข้าพเจ้าให้ความสำคัญต่อวัฒนธรรมไทย การแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ผู้น้อยต้องเคารพผู้ใหญ่ มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ 2.5 การมีจิตบริการและจิตสาธารณะ มีน้ำใจช่วยเหลือแบ่งปันและทำกิจกรรมเพื่อส่วนรวมด้วยจิตอาสา 2.6 การต่อต้านการกระทำของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติหรือผลกระทบเชิงลบต่อสังคมโดยรวม ข้าพเจ้าไม่สนับสนุนไม่เผยแพร่การกระทำที่ส่งผลกระทบเชิงลบต่อสังคม 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ 3.1 การพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง กำหนดเป้าหมายในการปฏิบัติงานและเข้าร่วมอบรมสัมมนาทุกครั้งที่มีโอกาส และเพื่อพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง 3.2 การมีวิสัยทัศน์ รู้และเข้าใจสนใจติดตามความเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการเศรษฐกิจสังคมการเมืองของไทยและนานาชาติในปัจจุบัน ข้าพเจ้ามีวิสัยทัศน์เชิงบวก ยอมรับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจสังคมการเมือง มีความสนใจและถนัดในเรื่องเทคโนโลยี ติดตามข่าวสารข้อมูลด้านต่างๆ อยู่เสมอ 3.3 การไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่เคยแสวงหาประโยชน์หรืออำนาจหน้าที่ หรือเบียดบังทรัพย์สินของทางราชการไปใช้ประโยชน์ส่วนตน และไม่รับผลประโยชน์โดยมิชอบ 3.4 การมุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน ข้าพเจ้าจะพัฒนาความรู้ของตนเองอยู่เสมอ และถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เรียนอย่างเต็มความรู้ความสามารถ 3.5 การให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ 3.6 รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน ให้บริการผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู กระทำตนที่เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ มีความมุ่งมั่นเต็มใจในการให้บริการที่ถูกต้องแก่ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน 3.7 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ข้าพเจ้าจะเคารพผู้อื่น เปิดใจรับคำติชม ไม่พูดแง่ร้าย และประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีกับคนอื่นๆ จนได้รับการยอมรับและคำชื่นชมอยู่เสมอ 3.8 การไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลลบต่อกายและใจผู้เรียน ข้าพเจ้ามักจะใช้คำพูดและแสดงออกด้วยความจริงใจต่อผู้เรียน 3.9 การทำงานกับผู้อื่นโดยยึดหลักความสามัคคีเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ข้าพเจ้าปฏิบัติงานต่างๆที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มใจ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ให้ความร่วมมือกับครูในการทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษา ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมงาน มีน้ำใจและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มุ่งเน้นการทำงานเป็นทีม 3.10 การใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางพัฒนาให้กับผู้เรียน โรงเรียนหรือชุมชนในด้านใดด้านหนึ่ง ในด้านการส่งเสริมการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมให้นักศึกษาและประชาชนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน และส่งเสริมให้สถานศึกษาเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา 3.11 การยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้าพเจ้ามีความเป็นกลางทางการเมือง ยอมรับในความมีเหตุผลและมีสิทธิ์เลือกที่จะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติที่ไม่ขัดต่อกฎเกณฑ์ข้อบังคับของสังคม 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4.1 มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าศึกษาหาความรู้และทำความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างลึกซึ้ง 4.2 มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ข้าพเจ้าได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ทุกกิจกรรมการเรียนรู้ เช่น ความสอดคล้องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกับการประกอบอาชีพ เป็นต้น 4.3 มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมายอื่นๆ เช่น การนำไปใช้ในการเป็นกรรมการประเมินพนักงานราชการ โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านคุณธรรมและ ความมีเหตุผลในการให้คะแนน 4.4 มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตของตนเอง คือรู้จักพอเพียง ใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง เก็บออมตามความเหมาะสม ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี 4.5 เป็นแบบอย่างในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจต่างๆ หรือการดำรงชีวิตของตน คือการวางแผนการใช้จ่าย เก็บเงินออมร้อยละ 5 ของรายได้ 5. จิตวิญญาณความเป็นครู 5.1 การเข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ เตรียมสื่อการสอนและเทคนิคการสอนเป็นประจำ 5.2 การตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้องรวมถึงสิ่งที่ดีๆ ให้กับผู้เรียน ได้แก่ งานสอนคือเตรียมการสอนและวางแผนการสอน งานครูคือครูต้องรับผิดชอบงานด้านต่างๆ เช่น งานบริหารบุคลากร งานบริหารงานทั่วไปและงานอื่นๆ และงานนักศึกษาคือให้เวลาในการอบรมสั่งสอน เมื่อนักศึกษาต้องการคำแนะนำหรือการช่วยเหลือ 5.3 การสร้างความเสมอภาค เป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน ข้าพเจ้าจะเข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล และพยายามเรียนรู้และศึกษาผู้เรียนก่อนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ได้ทราบความรู้พื้นฐานของผู้เรียน 5.4 การรู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จ ตามศักยภาพ ความสนใจหรือความตั้งใจของผู้เรียน 5.5 การเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา ข้าพเจ้าจะเสียสละเวลาตนเอง มีความมุมานะและคอยช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษา เกี่ยวกับปัญหาของผู้เรียนในด้านต่างๆ เป็นกำลังใจให้คำแนะนำทั้งในเวลาเรียนและนอกเวลาเรียน 5.6 การจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหาสร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นผู้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ได้คิด ได้ฝึกวิเคราะห์ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดอย่างสร้างสรรค์ 5.7 การทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ 6.1 การมีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรักศรัทธาและยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี 6.2 การมุ่งมั่น ทุ่มเท ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ และให้สังคมยอมรับ ข้าพเจ้าได้ค้นหาเทคนิค เครื่องมือ และวิธีการใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา เพื่อให้การจัดการเรียนรู้มีความทันสมัย เหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบัน เช่น การใช้ห้องเรียนออนไลน์ Google Meet Zoom การสร้างใบงานจาก Wizer Me ซึ่งจะมีแพทเทิร์นใบงานให้เลือกอย่างหลากหลาย เช่น จับคู่ เติมคำ แบบตัวเลือก ตารางถามตอบ ซึ่งจะเหมาะกับครูกศน.ที่มีเวลาจัดเตรียมใบงานน้อย 6.3 ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ 6.4 การปกป้องป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติปฏิบัติในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ ข้าพเจ้าจะคอยให้คำปรึกษาแนะนำผู้ร่วมวิชาชีพให้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีและยึดมั่นปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด 6.5 การจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหาสร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม ข้าพเจ้าจะพยายามศึกษาหาวิทยาการความรู้ และร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอ เช่น การใช้งานโปรแกรม แอปพลิเคชันต่างๆ เป็นต้น องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน 1.1 การนำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ทำแผนการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษ โดยวิธีการสอนเสริมระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา จึงใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้เรียน ซึ่งในภาคเรียนปัจจุบันยังไม่ได้มีการวัดและประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ส่วนการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้ประเมินผู้เรียนและเก็บรวบรวมไว้ใน Excel เพื่อง่ายต่อการสืบค้นต่อไป 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน 2.1 การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน ในสถานการณ์โควิด-19 ระบาด จึงได้จัดบรรยากาศให้ทุกๆที่กลายเป็นชั้นเรียน เช่น ห้องเรียนออนไลน์ การพาออกไปเรียนนอกห้องเรียน การเรียนในแหล่งเรียนรู้ การเรียนจากการลงมือปฏิบัติจริง การเรียนโดยบูรณาการความรู้ การใช้ห้องประชุมในการเรียนแบบคละกลุ่ม 2.2 การดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ได้จัดระบบดูแลช่วยเหลือติดตามผู้เรียน อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เรียน เช่น การฝากสอบ การลงทะเบียนสอบ e-exam เป็นต้น 2.3 การอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม ในการจัดการเรียนการสอน นอกจากข้าพเจ้าจะสอนเนื้อหาสาระวิชาแล้ว หน้าที่อีกอย่างหนึ่งคือการอบรมสั่งสอนคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีจิตอาสา มีความสามัคคี มีระเบียบวินัย และมีความขยันหมั่นเพียร มีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น 3. การพัฒนาตนเอง 3.1 การพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองอยู่เสมอ ทั้งด้านการพัฒนาตนเองและการพัฒนาวิชาชีพ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษา โดยการฝึก ถ่ายทอดความรู้ เพื่อพัฒนาทักษะ ความสามารถและเกิดเป็นประสบการณ์ของตัวข้าพเจ้า นอกจากนั้นยังมีการเข้ารับการอบรมในด้านต่างๆ ที่ทางสถานศึกษาจัดขึ้น หรือมอบหมายให้ข้าพเจ้าได้ดำเนินการ 3.2 การมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ข้าพเจ้าส่งเสริมการพัฒนาบุคลากร ด้วยกระบวนการ PLC ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยการรวมตัวร่วมมือร่วมใจและร่วมเรียนรู้ร่วมกันของครู ผู้บริหาร และคณะกรรมการสถานศึกษา โดยทำงานร่วมกันแบบทีมการเรียนรู้ ที่มีครูเป็นผู้นำการเรียนรู้ และผู้บริหารเป็นผู้ดูแลสนับสนุนสู่การเรียนรู้และพัฒนาวิชาชีพ 4. การทำงานเป็นทีม 4.1 หลักการทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้ร่วมทีมที่ดี ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ช่วยงานด้วยความเต็มใจ ให้ความไว้วางใจกัน เชื่อใจกัน มีความผูกพันกันจนเกิดเป็นความรัก ความสามัคคีกันในทีม นอกจากนั้นข้าพเจ้ายังมีความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมาเป็นอย่างดี เช่น ได้รับมอบหมายให้จัดทำคลิปนำเสนอต่างๆ 4.2 การพัฒนาทีมงาน ข้าพเจ้าจะมอบหมายงานหรือภารกิจของแต่ละคนในทีมงานให้เหมาะสมกับความรู้ความสามารถและความถนัดของบุคคลนั้น เข้าใจบทบาทหน้าที่และภารกิจของตนเอง มองจุดเด่นและจุดด้อยของตนเองและเพื่อนร่วมงาน ยอมรับจุดด้อยของตนเองและพัฒนาตนเองให้ดีมากขึ้น รับฟังความคิดเห็นของทุกคนในทีมงาน มีความจริงใจเปิดเผยต่อกันและการเผชิญหน้าเพื่อแก้ปัญหา ให้การสนับสนุนและให้ความไว้วางใจต่อกัน 5. งานตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับการบริหารทั่วไปหรืองานบริหารวิชาการ หรืองานกิจการนักศึกษา หรืองานบริหารงบประมาณ หรืองานบริหารทรัพยากรบุคคล และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายภารกิจงานจากผู้บริหาร ได้ทำความเข้าใจและเรียนรู้พร้อมการปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถ ซึ่งได้รับมอบหมายงานดังนี้ 1. กลุ่มงานอำนวยการ รับผิดชอบงานดังนี้ 1. หัวหน้ากลุ่มจัดการศึกษานอกระบบ ปฏิบัติงาน งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้แก่กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านวิชาการ งานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ เช่น โครงการพัฒนาบุคลากรด้วยกระบวนการ PLC ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หัวหน้างานการศึกษาต่อเนื่อง ปฏิบัติหน้าที่จัดทำแผนการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ได้แก่ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. หัวหน้างานนิเทศภายในติดตามและประเมินผลของสถานศึกษา ปฏิบัติงานนิเทศ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย 3. งานทะเบียนและวัดผล ปฏิบัติหน้าที่เป็นนายทะเบียนงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และงานทะเบียนการศึกษาต่อเนื่อง 4. งานแผนงานและโครงการ ปฏิบัติหน้าที่จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี การจัดสรรงบประมาณ และสรุปผลการดำเนินงานประจำปี 5. งานการเงิน ปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้องของการเบิกจ่ายเอกสาร งานงบประมาณ การตัดงบประมาณผ่าน e-budget 6. งานสารสนเทศและการรายงาน ปฏิบัติหน้าที่จัดสรรงบประมาณ ทำแผนตรวจสอบและรายงานข้อมูลในระบบ DMIS และข้อมูลสารสนเทศงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน 7. งานวิจัยและพัฒนาการเรียนการสอน 8. งานบุคลากร ปฏิบัติหน้าที่จัดทำคำสั่งการปฏิบัติงานต่างๆ ทะเบียนวันลา การลงเวลาการปฏิบัติงาน การเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ 9. งานฝึกอบรมและพัฒนาบุคลากร 10. งานแก้ไขปัญหายาเสพติดและสถานศึกษาสีขาว 11. งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน 12. งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ได้แก่งานกิจกรรม 5 ส งานประชาสัมพันธ์ การนำเสนอวารสาร จดหมายข่าว คลิปวิดีโอ และเป็นผู้ดูแลศูนย์ดิจิทัลชุมชน อำเภอตะกั่วป่า ผู้ดูแลระบบศูนย์ทดสอบทางการศึกษาด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-exam 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี สามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าใช้ภาษาในการปฏิบัติงานในทุกกิจกรรม ใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง ทั้งการอ่าน การพูด การเขียน เช่น การเขียนโครงการต่างๆ การทำหนังสือราชการ การติดต่อประสานงานระหว่างหน่วยงาน และข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจด้านเทคโนโลยี และสามารถถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เรียนและเพื่อนร่วมงานได้ เช่น ความรู้เรื่องการค้าออนไลน์ แอปพลิเคชันต่างๆ ที่อำนวยความสะดวกรวดเร็วในการทำงาน เช่น Canva แอปตัดต่อคลิป แอปพลิเคชันของ Google เป็นต้น